มาทำหลามปลาไหลกับวัตถุดิบสดๆรอบสวนกันครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เรามาเอาข่าก่อนข่าเราจะใช้เป็นดอกข่านะฮะนี่ดอกข่าอ่อน นี่ ดอกข่าอ่อนข้างในก็มีฮะ ใส่เยอะๆเลยจะได้หอมๆ ดูครับ โอ้ ใหม่ๆเลย ต่อไปมาเอาหัวขี้ไคร้นี่ เอาแบบสดๆขากอกันเลยฮะ <laughs> จะได้ตรงคอนเซปต์แบบ วัตถุดิบสดๆนี่รูปเลยฮะ มา ใส่กระบังเลยหั่นเลยอุ้ยอุ้ย ข่าตะไคร้นี่ ไปเอาใบมะกรูดกันครับ ใบมะกรูดแบบใบใหญ่มากทุกคน อืมตัดหน่อยแล้วกัน ใส่เลย สดๆเลยฮะ สดๆแบบไม่ต้องล้าง <laughs> หมากพริกแบบสดๆนะผ่าใส่ด้วยนะครับ จะได้ หอมๆเผ็ดๆ นี่แบบสดๆเลยทุกคน อืม ต่อไปใส่หอมแดงนี่ หอมแดงกระเทียม ใส่ลงไปเลย ปรุงเครื่องด้วยเกลือนะผงชูรสใส่ลงไป รสดี นี่ จากนั้นใส่น้ำเลยครับนี่เติมน้ำลงไปพอประมาณนะฮะ ต่อไปใส่ปลาไหลเลยทุกคน เกือบเกือบเข้าปากหางมัน ใส่เลยครับ สามตัววันนี้หลามปลาไหล จากนั้นนำบั้งหลามของเรามาขางไฟเลยอุ้ยตกใจ <laughs> เรียบร้อยครับผมรอน้ำเดือดฮะ มาเพื่อนๆเราจะเอาใบกะเพรานะฮะ นี่ กับโหระพานะฮะ นี่ยอดใหญ่ๆเลย <laughs> หอมมาก มาอุดที่ปลายบั้งหลามนะฮะเพื่อเพิ่มความหอมนี่อัดเข้าไปเลย นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้หลามของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับดูฟอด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 เลยฮะโอ้โห โอ้โหดูครับตอนนี้บั้งหลามเราก็สุกแล้วนะฮะนี่เดือดฟดฟดฟดเลยเราต้องหาอะไรมาเหียมมือก่อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันร้อนครับผมต้องหาใบไม้มาไป เทเลยครับ เผื่อไว้หน่อยนะฮะเวลาเท โอ้โหเห็นไหมขนาดเผื่อแล้วนะเนี่ยโอ้โห เกือบไป ต่อไปเรามาปรุงเครื่องด้วยนะครับพริกป่นนี่ใส่ลงไปเยอะเลยชอบเผ็ดใส่เยอะ มะนาวโอ้โห มะนาวใส่เยอะ จิตจาดโอ้โห น้ำปลานิดนึงนี่ใส่ลงไปเลยเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆกินหลามปลาไหลกันมาขอแก้ข่าวสักโบกก่อน มามามา โอ้ สุดยอด โอ้โหดู เป็ดแต่แซ่บครับมา หลามเป็ดปลาไหล กินได้ทั้งกระดูกอันนี้ตัวมันน้อย ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับบีบ้านะฮะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ถ้าชอบนะฮะ เอาไปทำตามได้นะอร่อย สุดยอด ผมรูดทีเดียวเลยได้ไหม